สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ BRAVO TRADE ACADEMY ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้กับวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ กับผมโค้ชเก๋นะครับ รับหน้าที่ดูแลเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทองคำเทหลังจากมีการประกาศข่าวสำคัญ CPI นะครับ และก็มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะครับ ประธานาธิบดีคนใหม่ก็ทำให้จากเดิมที่มองว่าจะทุบก็ทุบต่อจริงๆนะฮะ แล้วก็เป็นจุดสำคัญด้วยนะครับที่ราคาปรับตัวลงมา รวมถึงแผนของเราเมื่อวานคือแนวรับ 2590 เนี่ยทะลุปรับลงมานะครับ ก็มีจุดให้เราได้ follow sell ลงไปนะครับ ใครที่ดูแผนเมื่อวานเนี่ยแล้วสามารถที่จะ หาจุด sell ลงไปต่อได้เนี่ยก็ยินดีกับกำไรพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีจุดไหนที่น่าสนใจในการรอเข้าเทรดบ้างครับ อันนี้มาดูในภาพของแผนเมื่อวานนะครับ ที่ราคาเนี่ยถ้ายืน 2590 ไม่ได้นะครับ เขาก็จะปรับตัวลงมา เริ่มมีอาการปิดแดง ปิดแดง ปิดแดง แล้วก็ปิดแดงลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ราคาเลือกที่จะลงนะ แต่ก่อนที่จะประกาศข่าว CPI อ่ะ มันอยู่ในมุมนี้นะทุกคน อยู่ในมุมที่กำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีนี้อาจจะเดี๋ยววางแผนให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเมื่อวานเนี่ยมีจุดที่สามารถเข้าเทรดตรงไหนได้บ้างนะครับ ขออนุญาตลบจุดที่ถูกทำลายหรือไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแถวๆนี้แหละ อันนี้ขออนุญาตลบชุดนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยให้ตรง 2620 ไป แต่ว่าถึงประมาณ 2618 แล้วปรับตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้จริงๆก็เกิด QM แหละ แต่ขึ้นไปได้แค่ 50% ก็ปรับตัวลงต่อและทะลุ 2590 ลงไปอย่าง ไม่เหลือเยื่อใยให้เราเลย นะฮะ ลงไปเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ลงไปหากรอบข้างล่างเราแล้วเมื่อวานนะครับ กรอบเมื่อวานของเรานะครับที่แถวๆผมน่าจะตีเดย์ไว้แหละ แต่จริงๆมันก็จะมีของ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็แคบลงมาหน่อยนะครับ แถวๆชุดนี้ 2570 แต่ตอนนี้ทะลุมาจนถึง 2560 แล้วนะครับทุกคน ทะลุมาจนถึง 2560 แล้ว ถามว่าตรงนี้มีจุดนัยสำคัญไหม ส่วนตัวผมถ้าใครจะรอ buy เนี่ยต้องรอกลับตัวอย่างชัดเจน ขอใช้คำนี้เพราะอะไร เพราะว่าราคาเนี่ยตอนนี้ขาลงได้เปรียบมากๆนะครับ ฉะนั้นการที่เราจะ buy เนี่ยต้องรอกลับตัวชัดเจน ถามว่า buy ถ้าราคาเกิดการกลับตัว buy ได้ไหม มัน buy ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายัง ไม่ได้มีจุดที่ว่าเฮ้ยราคาจะจับกลับตัวตรงนี้ชัดเจนจริงๆนะครับ หรือจะเป็นข้างล่างเลย ข้างล่างนี่จะเป็นของ time frame ใหญ่ นะครับ ของ time frame day นะ เดี๋ยวเราไปดู time frame day กันนิดนึงว่า เมื่อวานเนี่ยปิดเป็นแบบไหนนะฮะ ก็อย่างที่เราเห็นกันดีนะฮะ <laughs> ปิดเป็นแดงฉ่ำก็คือแท่งนี้เนาะ แท่งนี้โหจริงๆมีโอกาสจะปิดเขียวแล้วนะครับ พอขาวแรงมาเนี่ยรูดไส้นะครับ เกือบจะ cover แท่งก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ว่ารูดไส้กลับปิดลงมาและแดงลงมาอยู่ประมาณเนี่ย เกือบ 5,000 จุดนะครับทุกคนสำหรับ Time Frame Day เมื่อวานคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานของ Day เนี่ยขึ้นไปนะครับ เปิดแท่งเทียน Day ใหม่ขึ้นไป 2,000 จุดลงมาอีก 5,000 จุดรวมเมื่อวานวิ่งอยู่ประมาณ 7,000 จุดนะฮะทุกคนในแท่งเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้นะครับน่าสนใจมากๆตรงนี้เนาะเมื่อวานเนี่ยผมตีตั้งแต่ขอบนี้เลยแหละตั้งแต่ 2580 มันค่อนข้างจะกว้างวันนี้เดี๋ยวอัปเดตให้เหลือกรอบเนี่ย 2560 แล้วกันนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับก็ยังคงน่าสนใจอยู่ดีนะครับว่า Day เนี่ยจะปิดเป็นแบบไหน รวมถึง after ข่าวด้วยวันนี้ก็น่าจะมีไหมน่าจะมีข่าวไหมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะทีนี้ตรงจุดนี้ครับถ้าจะปรับตัวได้ผมมองว่าตรงแถว 46 หรือ 50แถวแถว 50 นะครับ 45 ถึง 2550 นะครับ 2550 ตรงแถวกรอบแถวนี้แหละ ถ้าเกิดการกลับตัวอาจจะต้องรอให้ time frame เล็กของเขาเนี่ย ตรงนี้อาจจะได้เก็บสั้นนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบ QM buy นะครับ แล้วก็รอให้เขาสร้างเทรนขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ follow ขึ้นไปแบบนี้ ต้องเกิดภาพนี้จริงๆนะครับ ถึงจะเกิดการกลับตัวนะครับ คือโค้ง เปลี่ยนนะครับโมเมนตัมขึ้นไปให้เรานะครับ เป็นขาขึ้นแบบนี้นะฮะถึงจะมองว่าค่อนข้างจะกลับตัวชัดเจนนะ แต่ตอนนี้ยังเลยนะฮะต่อให้ใครที่จะเล่น buy ไม่ว่าจะด้วยพฤติกรรมทอง หรือว่าจะเป็น QM buy ก็ตาม อาจจะต้องเก็บในระยะ RR สั้นๆก่อนนะครับ เก็บเด้งเก็บเด้งเก็บเด้งไปก่อน ถ้าใครมองมุมมอง buy ทีนี้ต้องบอกเลยว่ามุมมอง sell อะน่าสนใจกว่านะ ด้วยความที่ว่า Day เนี่ยเดิมเสียเทรนละนะครับ จากที่เราคุยกันเมื่อวานเสียเทรนละ อันนี้ต้องอัปเดตนะสำหรับ QM Sell ถ้าเกิดราคาปรับตัวขึ้นไป Day อะเสียเทรนขาขึ้นนะครับ และก็ 4 ชั่วโมงครับทุกคน 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นขาลงลงมาแบบชัดมากนะฮะ เดี๋ยวนี้เราอัปเดตกันใหม่เนาะ 4 ชั่วโมงเป็นขาลงลงมาชัดมากๆนะครับทุกคนแบบชัดสุดๆนะฮะแบบชัดแบบตะโกน แต่ทีนี้ความชัดน่ะจะจบเมื่อไหร่ล่ะนะฮะต้องบอกว่าถามว่าจบเมื่อไหร่เนี่ยจนกว่า 4 ชั่วโมงจะเสียเทรนขาลงนะครับจนกว่า 4 ชั่วโมงจะเสียเทรนขาลง ฉะนั้นการเสียเทรนขาลงของเขาจะต้องชนะ 2620 ซึ่งไกลมากนะครับ ซึ่งไกลมากนะฮะจะไปชนะตรงนั้นเนี่ยก็ 5-6,000 จุดที่ Day ปรับลงมาเมื่อวานเลยนะครับ 5-6,000 จุดนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ยังคงมองหน้าเทรด sell ได้เปรียบอยู่นะครับ ค่อนข้างชัดเจน อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเห็นแนว pullback หรือแนวต้านเนี่ยตรงแถวแถว 2590 นะครับ ตรงแถว 2590 เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำคัญนะครับ จากรับนะครับ จริงๆก็อาจจะไม่ใช่แนวรับที่ชัดเจนเท่าไหร่เพียงแต่ว่า ตรงนี้ถ้าราคาขึ้นไปเนี่ยจะเป็น test ต้านแรกนะฮะ มุมมองวันนี้นะครับ อาจจะเป็นต้านแรกแล้วปรับตัวลงต่อแบบนี้ก็ได้นะครับปรับตัวลงต่อแบบนี้ก็ได้ หรือนะครับจะไปใช้ในส่วนของ supply ข้างบนนะครับ 4 ชั่วโมงตรงนี้ แล้วปรับตัวลงต่อก็ได้นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นราคาน่าจะแถวๆประมาณ 2,600 ไหมนะครับ 2,600 นะครับ 605 โดยประมาณนะครับ ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่นะครับ ถ้าราคาไม่สามารถผ่านตรงแถวนี้ได้ ผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นต้านแรกนะครับ แล้วเราอาจจะได้ sell กันใน time frame ของ 4 ชั่วโมง ถ้าใครอยู่ time frame ใหญ่นะ นี่คือแนวทางของ time frame ใหญ่นะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ย จุดที่ส่งลงมาทำ low ต่ำสุดตอนนี้ยังคงอยู่แถว 261819 นะครับ หรือตีกลมๆว่า 2620 ถ้าจะกลับขึ้นไปชนะได้ต้องชนะบนนี้เลย ซึ่งไกลมากๆนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราย่อยไปดูแล้วกัน มันอาจจะใช้เวลาขอไปดู time frame ที่เล็กลงแล้วกันใน time frame ของ 1 ชั่วโมงเราก็จะเห็นโซนเยอะขึ้นนะครับ และมีจุดให้เราได้ follow sell ได้ใกล้ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นของ 1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ชุดนี้ก็จะมีของ 1 ชั่วโมงเหมือนกัน และอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจเลยแล้วก็ใกล้ๆนี่เลยครับทุกท่านก็จะเป็นชุดนี้ แถวๆประมาณ 2570 นะครับ ชุดนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เราอาจจะได้เทรด sell ในชุดนี้ก่อนนะครับ วันนี้นะฮะในชุดนี้ก่อน 2570 นะครับ รอราคาขึ้นไปครับ แล้วนะฮะรอ confirm นะฮะถามว่าเฮ้ยเทรดตั้งไม้เลยได้ไหมนะฮะต้องบอกว่าระยะเนี่ย พันกว่าจุดนะโซนนี้ <laughs> ประมาณ 1,000 จุดนะครับ แนะนำว่าให้รอ confirm ไม่ว่าจะเป็น QM Sell หรือพฤติกรรมทองก็ได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเกิด QM Sell แล้ว Action นะสร้างเทรนลงมาต่อ Follow Sell ต่อได้เลยเป็นภาพนี้นะครับภาพหาย <laughs> Follow Sell ต่อได้เลยเป็นภาพนี้นะครับ นี่ก็สามารถ Follow Sell ต่อได้นะครับ แบบนี้อาจจะได้ช่วงระยะหนึ่งผมบอกเลยนะว่าระยะยังมองได้อยู่นะครับ ก่อนที่จะปรับตัวลงมาหาแนวรับ 2550 ถัดไปนะครับ 2550 ถัดไป ถ้าทะลุกรอบข้างล่างมาได้เนี่ยสามารถที่จะ follow sell ลงมาได้อีกประมาณนะครับ ทุกคนประมาณ 2-3,000 จุดนะ 2550 นะครับแต่ถ้าทะลุ 45 ลงมานะครับ เราก็พิจารณาเทรด sell ได้อีกนะครับแบบนี้ลงมาเรื่อยๆ จนถึง 2530 แล้วก็กรอบข้างล่างเนี่ยของ 4 ชั่วโมงน่าจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 2520 นะครับ โดยประมาณ อาจจะเป็น 1820 เลยนะครับ อาจจะได้ follow ลงมานะครับ แต่ว่าตรงนี้อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญนิดนึง ตรงแถว 30 เนี่ย เป็นแนวต้านมาก่อนเยอะมากนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปเป็นแนวรับ การกลับลงมา test ครั้งนี้นะครับ อาจจะมีนัยยะนะครับ อาจจะมีนัยยะที่ว่าถ้าตรงชุดแถว 30 นะครับ ราคาเนี่ยเริ่มยืนนะครับ เริ่มม้วนตัวกลับนะครับ แบบนี้เราสามารถ buy ได้ อาจจะลงมาไม่ถึงข้างล่างก็ได้ อาจจะใช้ตรงแนวรับเนี่ย 2530 ปรับตัวขึ้นต่อก็ได้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ให้พิจารณาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับมุมมอง 2530 นะครับ ถ้าถัดลงไปก็ 20 เลยนะครับ 2530 รอการกลับตัวนะครับ แต่ว่ามุมมองตอนนี้หน้า sell ยังคงได้เปรียบ อ่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมหน้าเทรดหน้า sell ลงมาอีกนิดนึง เพราะเมื่อกี้เราอยู่ที่ 1 ชั่วโมงใช่ไหม เราอาจจะมองไปหาที่ M30 นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วก็มองราคาเหมือนกัน จริงๆ ตรง M30 ก็มีโซนกรอบเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเช็คสัญญาณของ Hidden Divergence นะครับ สามารถที่จะพิจารณาเทรด sell ได้ M30 กรอบเล็กลงนะครับทุกคน กรอบเล็กลงนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6 pip นะครับ หรือ 600 จุด ถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปแล้ว test กรอบตรงนี้แล้วเกิดสัญญาณ Hidden Divergence นะครับ ตอนนี้ ก็สามารถที่จะ pending แล้วเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ ตรงชุดนี้นะเก็บก่อนที่ low เดิมนะครับ ก็ได้ระยะอยู่นะ ตรงแถวแถวประมาณถ้าขอบเลยก็ 70 แหละ นี่ราคานี้แหละนะครับ ราคาที่เรา mark กันไว้นะครับ ตรงกรอบนี้ของ 30 นาทีนะครับผมให้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใน time frame เล็กเนี่ยยังคงลงแบบชันมากนะ ชันมาก ภาพนี้เลยนะครับ ยังคงภาพนี้เลย จนกว่านะครับ ถ้าอยากให้ทุกคนมองภาพที่ผมตีเส้นไว้นะครับ เส้นตรงนี้สำคัญยังไงนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อน เดี๋ยวจะทำซ้ำกันกับพี่ใหญ่เขาสีฟ้าแล้วในเส้นตรงนี้นะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนสังเกตเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่านะครับ ใน M30 ขึ้นไปแล้วเกิด Hidden ลงมา แล้วเริ่มพักตัวออกข้างนะฮะไม่ได้ปรับลงสักทีนะครับ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ follow buy ต่อนะครับ มีโอกาสขึ้นไปใช้ของ 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงข้างบนก็ได้ มีโอกาสไปใช้ของ 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงข้างบนก็ได้ แต่ถ้าใน time frame ของ 30 นาทีนะครับ ขึ้นไปแล้วลงต่อแบบนี้นะครับ follow sell ต่อได้เลยนะ follow sell ต่อได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะได้ขึ้นไปอีกรอบนึงแล้วก็ลงต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ follow sell ต่อได้เลยนะครับผมอ่ะมุมมองวันนี้ประมาณนี้แหละ น่าจะอยู่แถวแถวกรอบนี้อยู่นะครับ ต้องดูว่าทิศทาง ทั้งวันวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยลงมาเป็นแท่งแดงหมดเลยนะ ไม่มีแท่งคั่นเลย 1 ชั่วโมงเริ่ม มีสวิงคั่นนะครับ 30 นาทีเราเห็นสวิงชัด เส้นสีฟ้าผมเลยตีเป็นของ 30 นาทีนะ แต่ถ้าเส้นหลักเส้นใหญ่เส้นสีดำเนี่ยจะเป็นของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ Time Frame 4 ชั่วโมง โอเคนะครับ วันนี้ มีแผนเทรดประมาณนี้นะครับ จุดที่เรารอเข้าเทรดแล้วก็ต้องบอกเลยว่าวันข่าวค่อนข้างจะผันผวนมากๆนะครับ แต่ความผันผวนเนี่ยมันก็เป็นตามกลไกทางเศรษฐกิจนะครับทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็ตามแต่นะครับ มองหาเทคนิคในจุดที่เรารอเข้าเทรดแล้วก็ confirm นะครับ เก็บกำไรเป็นจุดๆไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าราคากลับตัวจริงๆ หรือราคาลงต่ออย่างรุนแรง เราจะได้มีสติแล้วก็ตั้ง จุดที่เราจะรอเข้าเทรดได้ และรอ confirm ได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้มุมมองทองคำก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ ใน วันถัดๆไปกันครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆรักและสนุกในการเทรดแล้วก็ enjoy ขอให้ TP ทุกท่านทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ